บ่าวไทโส้ สวัสดีครับ รอครับ รอ นะ ผู้ใดนะครับผม หรือว่าสบายดีทุกทุกท่านนะครับ FC โอ้ย พี่น้องเอ้ย พอดีว่าใส่กุ้งรอบดึกนะครับผม ด้วยความจำเป็นที่ว่า หัวใจอยากกินกุ้งนะ FC ก็เลยต้องทำตามหัวใจสั่งนะครับผม ที่ว่าเพิ่นอยากกินกุ้ง เพิ่นว่า เอ้า ผมก็ต้องจัดให้นะครับ FC ครับ ใส่สระที่หว่านแหเมื่อเช้านี้แหละครับพี่น้อง ใส่กุ้งรอบดึกนะครับ FC นะ ดึกกับเดียวนะครับ เอาหัวอาหารปลาดุกนะ ซื้อหัวอาหารปลาดุกมาครับเมื่อกี้นี่ โอ้ย ฟองกุ้งเต็มเลย นี่ครับผม นี่สิ เดี๋ยวพรุ่งนี้มายามแต่เช้านะครับผม หมานหรือบ่หมาน FC นะ หนึ่ง แต่เพราะว่าบ่รอดนะครับผม น้ำแห้งแบบนี้ บ่เหลือบ่ได้นะครับ สอง ใส่หัวอาหารปลาดุกนะครับมื้อนี้ สาม ดินนิ่มพี่น้องเอ้ย ล่ม นี่ครับ โอ้ย ปลา เป็นปลาโดด โอ้ย พุ้น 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 โอ้ย ปลาขาวน้อย นะครับผม FC มื้อเช้ามายามนำกันนะครับผม ว่าสิได้กุ้งพอก้อยอยู่บ่ครับผมพี่น้อง แต่ว่าบ่มีตากุ้งเนาะ ตาบ่มี โอ้ ปลาตายครับ ปลาตายมันฮ้อนตา นี่ครับเนาะ ผม โอเคครับ คลิปนี้ก็สั้นๆ นะครับผม เดี๋ยวมื้อเช้ามายามนำกันนะครับผม รอครับ รอ สวัสดีครับ